ค่ะ ชื่อว่านางมานิต อุปนันไชยค่ะ จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พอดีว่าเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นม.4 นะคะ ก็เลย มันมีอยู่หน่วยหนึ่งก็คือเรื่องของนิทาน ซึ่งเด็กๆเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะชอบนิทานอยู่แล้ว แต่เราจะทำยังไงที่จะให้เด็กๆลองเข้าไปสู่ในโลกเสมือนจริง ก็เลยคิดอยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมา โดยให้ชื่อว่านักเล่านิทานเวตาลปัญจวิงสติค่ะ
ครับเราใช้โปรแกรมอะไรในการออกแบบครั้งนี้ครับ
ใช้ Spatial ค่ะ เด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเนื้อหาปกติมันก็คือความเรียงธรรมดาโดยทั่วไป แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือเหมือนเขาเข้าไปอยู่ในโลกของนิทาน เขาได้ไปเห็นตัว
อืม
เวตาลที่บอกว่าเป็นอมนุษย์เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ใช้สื่อที่เป็นการเล่าเรื่องมาก่อนปูพื้นฐานมาก่อนนะคะว่าก่อนที่เวตาลจะเล่านิทานนั้นนะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาถึงตรงจุดนี้อะค่ะ
ครับ
เพราะว่า ก็ไม่ค่อยได้เก่งเทคโนโลยีเท่าไหร่ค่ะก็อาศัยจากผู้รู้หลายๆท่านก็สอบถามเขาอะค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ถือว่าวันนี้ได้เป็นบททดสอบแล้วนะครับว่าเราทำได้
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายเลยครับอยากให้ฝากถึงคุณครูในอนาคตหรือว่าในรุ่นต่อๆไปที่จะผลิตสื่อการศึกษาสำหรับผู้เรียนครับ
อ๋อ สื่อการเรียนการสอนเนี่ยมันมีความสำคัญกับการจัดการศึกษามากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะบรรยายให้กับเด็กฟังอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่เกิดผลเท่ากับที่เขาได้เห็นของจริง
ครับ
ได้ทดลองจริง เหมือนโลกของนิทาน ถ้าฟังนิทานก็เหมือนฟังโดยทั่วๆไปแต่ถ้าเขาได้ไปสัมผัสของจริง
อืม
ได้ไปเห็นตัวจริงในโลกของนิทาน เขาน่าจะ เรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ อยากจะศึกษาเพิ่มเติมอีกต่อไปว่า แล้วนิทานอีก 24 เรื่องของเวตาลนั้นมันเป็นอะไร